สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมีรถอีก 2 คันที่น่าสนใจมากๆ และเป็นรถที่ยอดนิยมในตลาดมานำเสนอเปรียบเทียบให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือ All New Toyota Camry และ All New Honda Accord นั่นเองครับ โดยที่ All New Toyota Camry รุ่นปัจจุบันนั้น ก็ได้ทำตลาดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว และด้วยชื่อเสียงที่มีมานาน จึงทำให้ลูกค้าเกิดความไว้วางใจกับรถรุ่นนี้ในหลาย ๆ ด้านของทาง Toyota เป็นอย่างมาก โดยทำให้ยอดขายรวมเป็น 2 อันดับแรกในกลุ่ม D segment ในช่วงครึ่งปีแรกภายในปีนี้ไปอย่างไม่ต้องสงสัยครับ ส่วนทาง All New Honda Accord นั้น ก็ได้ทำตลาดมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วเช่นกัน ด้วยดีไซน์ที่ดูทันสมัยโฉบเฉี่ยวขึ้น และด้วยชื่อเสียงที่มีมานาน จึงทำให้ผู้บริโภคเกิดความมั่นใจ และเชื่อใจในรถรุ่นนี้ของทาง Honda เป็นอย่างมาก จนทำให้ได้ยอดขายรวมเป็น 2 อันดับแรกในกลุ่มนี้ในช่วงครึ่งปีแรกเช่นกันครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่า ระหว่าง All New Toyota Camry และ All New Honda Accord นั้นจะมีรายละเอียด และความน่าใช้งานสูสีกันขนาดไหนครับ และท่านผู้ชมคิดว่าคันไหนกันที่ท่านผู้ชมอยากจะถอยออกมาใช้งานมากกว่ากันครับ เริ่มต้นที่ลักษณะภายนอกเด่นๆของ Toyota Camry นะครับ กระจังหน้าจะเป็นดีไซน์โฉบเฉี่ยวหรูหราแบบโครเมียม ไฟหน้ารถจะเป็นแบบ LED แบบ HV ซึ่งจะมาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light ที่เป็น LED ด้วยเช่นกัน อีกทั้งยังสามารถเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และมาพร้อมกับระบบ Follow Me Home ไฟตัดหมอกด้านล่างจะเป็นแบบ LED กระจกด้านหน้าจะป้องกันเสียงรบกวน และแสงแดดจากภายนอก กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED และยังสามารถปรับอัตโนมัติขณะถอยหลัง และยังพับเก็บอัตโนมัติ ไฟท้ายรถจะเป็นแบบ LED HV เหมือนด้านหน้า ท่อไอเสียจะเป็นแบบคู่เฉพาะรุ่น 2.5G ไฟตัดหมอกด้านหลังจะมีติดตั้งมาให้ คิ้วฝาท้ายจะเป็นแบบโครเมียม และจะมีมูนรูฟติดตั้งมาให้ที่หลังคารถครับ ส่วนลักษณะภายนอกเด่นๆของ Honda Accord ก็จะมีดังนี้นะครับ ไฟหน้ารถจะเป็นแบบ LED ซึ่งจะมาพร้อมกับไฟส่องสว่าง Daytime Running Light ที่เป็นแบบ LED ด้วยเช่นกัน รวมถึงมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกคู่หน้าจะเป็นแบบ LED กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว และพับเก็บอัตโนมัติ อีกทั้งกระจกมองข้างด้านซ้าย จะปรับลดแสงอัตโนมัติเมื่อถอยหลัง รวมถึงกระจกมองข้างจะลดการก่อตัวของหยดน้ำ ไฟท้ายรถจะเป็นแบบ LED มือจับเปิดประตูด้านนอกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมตกแต่งด้วยโครเมียม และมีไฟส่องมือเปิดจับประตูด้านนอก หลังคารถจะมีซันรูฟพร้อมระบบ One Touch เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลาม สปอยเลอร์หลังจะมีติดตั้งมาให้ และท่อไอเสียจะเป็นแบบคู่ในรุ่น Turbo EL ครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Toyota Camry จะมีอยู่ทั้งหมด 3 เครื่องยนต์ครับ ได้แก่ 1. เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว VVTiW จะให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 167 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 199 นิวตันเมตร ที่ 4,600 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ และรองรับน้ำมัน E85 ครับ ส่วนเครื่องยนต์ที่ 2 จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตร 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว VVTiE ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 209 แรงม้าที่ 6,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร ที่ 5,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ และรองรับน้ำมัน E85 ครับ ส่วนเครื่องยนต์สุดท้ายจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตร 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว VVTiE ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 178 แรงม้าที่ 5,700 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 221 นิวตันเมตร ที่ 3,600 ถึง 5,200 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดที่ 88 กิโลวัตต์ และมีแรงบิดสูงสุด 202 นิวตันเมตร และเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะได้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 211 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT และรองรับน้ำมัน E20 ครับ ส่วนเครื่องยนต์ของ Honda Accord จะมีอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ได้แก่ 1. เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว VTEC Turbo ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 190 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 243 นิวตันเมตร ที่ 1,500 ถึง 5,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT และรองรับน้ำมันสูงสุด E85 ครับ ส่วนเครื่องยนต์ที่ 2 จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว VTEC ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 145 แรงม้าที่ 6,200 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 3,500 รอบต่อนาที ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 184 แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุดที่ 315 นิวตันเมตร และเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะได้พละกำลังแรงม้ารวม 215 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ที่มีการปรับปรุงใหม่เป็นเจเนอเรชันที่ 3 และมีการย้ายชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจากท้ายรถมาไว้ที่เบาะนั่งด้านล่าง และรองรับน้ำมันสูงสุด E20 ครับ มาดูที่มิติตัวรถกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Toyota Camry ความยาวความกว้างความสูงจะอยู่ที่ 4,885 มิลลิเมตร 1,840 มิลลิเมตร 1,445 มิลลิเมตร และมีความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ 140 มิลลิเมตรครับ ในขณะที่ Honda Accord นั้น ความยาวความกว้างความสูงจะอยู่ที่ 1,894 มิลลิเมตร 1,862 มิลลิเมตร 1,450 มิลลิเมตร และมีความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ 131.3 มิลลิเมตรครับ ส่วนขนาดล้ออลลอยของ Toyota Camry จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ขนาดนะครับ ขนาด 16 นิ้วในรุ่น 2.0G ขนาด 18 นิ้วในรุ่น 2.5G และขนาด 17 นิ้วในรุ่น 2.5 HV และ 2.5 HV Premium ครับ ส่วนขนาดล้ออลลอยของ Honda Accord นั้นจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ขนาดนะครับ คือ 17 นิ้วในรุ่น Turbo EL และ 18 นิ้วในรุ่น Hybrid และ Hybrid Tech ครับ มาดูอุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถของ Toyota Camry กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง อาทิเช่น ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start Button ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ Multi Information Display ขนาด 7 นิ้ว และมีระบบแสดงข้อมูลแบบสีบนกระจกหน้า ระบบการขับขี่แบบ EV Eco และ Sport Mode และมีระบบเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง และมีปุ่มดันหลังไฟฟ้าด้านคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า และมีพัดลมใต้เบาะและพนักพิงเพื่อลดความอับชื้น มีระบบบันทึกตำแหน่งเบาะของผู้ขับขี่และกระจกมองข้าง พนักพิงศีรษะสามารถพับได้ 3 ระดับ กระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติ ระบบปรับอากาศแยกอิสระ 3 โซน ซ้าย ขวา และด้านหลัง พร้อมระบบกรองอากาศและขจัดกลิ่นและยับยั้งเชื้อโรค อุปกรณ์ชาร์จไฟโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger แผงควบคุมหน้าจอสัมผัสแบบดิจิตอลสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ม่านบังแดดด้านข้างสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และม่านบังแดดไฟฟ้ากระจกหลัง รวมถึงเบาะนั่งด้านหลัง สามารถปรับเอนไฟฟ้าได้ครับ ส่วนอุปกรณ์เด่นๆภายในของ Honda Accord ก็จะมีดังนี้นะครับ อาทิเช่น ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start Button และสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมเครื่องปรับอากาศด้วยกุญแจรีโมท มาตรวัดพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ TFT ขนาด 7 นิ้ว และมีระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Head Up Display ระบบเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold และมีปุ่ม Econ ในการขับขี่ช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงาน สวิตช์เลือกโหมดการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าและแบบสปอร์ต เบาะนั่งด้านคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง พร้อมปุ่มด้านหลัง 4 ทิศทาง และยังมีระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งของผู้ขับขี่ พร้อมเลื่อนอัตโนมัติเวลาขึ้นลง ส่วนพนักพิงของเบาะผู้โดยสารตอนหน้า จะมีปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าอยู่ด้านข้าง เครื่องปรับอากาศแบบแยกอิสระซ้ายขวา Dual Zone และมีช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย Wireless Charger และม่านบังแดดด้านข้างสำหรับผู้โดยสารตอนหลังครับ มาดูที่ระบบเครื่องเสียงของ Toyota Camry กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง อาทิเช่น หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว พร้อมระบบนำทาง Navigation System และมีเครื่องเล่น DVD ติดตั้งมาให้ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย และสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธ ช่องเชื่อมต่อ USB ด้านหน้า 1 ตำแหน่ง และด้านหลัง 2 ตำแหน่ง และมีลำโพง JBL ทั้งหมด 9 ตำแหน่งครับ ส่วนระบบเครื่องเสียงของ Honda Accord ก็จะมีดังนี้นะครับ หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว แบบ Advanced Touch พร้อมระบบนำทาง Navigation System รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto และสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธ พวงมาลัยแบบ Multifunction พร้อมควบคุมเครื่องเสียง และปุ่มวางและรับสายโทรศัพท์ พร้อมสั่งงานด้วยเสียง ช่องเชื่อมต่อ USB 4 ตำแหน่ง ด้านหน้า 2 ด้านหลัง 2 มีลำโพงทั้งหมด 10 ตำแหน่ง และมีระบบควบคุมเสียงรบกวนเข้าห้องโดยสารครับ มาดูระบบความปลอดภัยเด่นๆของ Toyota Camry กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง อาทิเช่น ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ด้านข้าง ม่านถุงลมนิรภัย หัวเข่าฝั่งคนขับ และด้านข้างเบาะหลัง ระบบตรวจวัดและแจ้งเตือนลมยาง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันตามรถคันหน้า Dynamic Radar Cruise Control ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลัง สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหัน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบความปลอดภัยเตือนก่อนการชน ระบบกระจายแรงเบรก และระบบเสริมแรงเบรก ระบบควบคุมการทรงตัวและป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน และกล้องมองภาพขณะถอยหลัง พร้อมแนะนำเส้นถอยหลังครับ ส่วนระบบความปลอดภัยเด่นๆของ Honda Accord ก็จะมีดังนี้นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย และมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบแสดงภาพขณะเปลี่ยนเลน Honda Lane Watch ระบบควบคุมความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า Adaptive Cruise Control ระบบเตือนเมื่อมีรถเคลื่อนที่ผ่านขณะถอยหลัง ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ พร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยเตือนความเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง ระบบกระจายแรงเบรก ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง ระบบเพิ่มความคล่องตัวในขณะขับขี่ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน ระบบเตือนคนภายนอกรถในขณะขับขี่โหมดมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจรีโมทห่างจากตัวรถ สัญญาณไฟฉุกเฉินในขณะเบรกกระทันหัน และกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา รวมถึงยังรองรับระบบ Honda Sensing โดยจะมีระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาคือ ระบบเตือนก่อนการชน และคนเดินถนนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนและควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน และมีระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติครับ มาดูในส่วนของสีของตัวถังกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Toyota Camry จะมีอยู่ทั้งหมด 7 สีครับ ได้แก่ สีขาวมุก Platinum White Pearl สีเงิน Silver Metallic สีดำ Altitude Black สีแดง Premium Red สีน้ำตาล Phantom Brown สีเทา Graphite Metallic และสีดำเหลือบม่วงเข้ม Burning Black Crystal ครับ ส่วนสีตัวถังของ Honda Accord ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 สีนะครับ ได้แก่ สีเงิน Luna Silver Metallic สีขาวมุก Platinum White Pearl สีดำมุก Crystal Black Pearl และสีเทา Modern Steel Metallic ครับ มาดูในส่วนของราคากันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Honda Camry จะมีอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นย่อยครับ ได้แก่ 2.0G 145,555 บาท 2.5G 1,599,000 บาท 2.5 HV 1,649,000 บาท และ 2.5 HV Premium 1,809,000 บาทครับ ในขณะที่ Honda Accord จะมีราคาอยู่ทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่ 1.5 Turbo 1,475,000 บาท 2.0 Hybrid 1,639,000 บาท และ 2.0 Hybrid Tech 1,799,000 บาทครับ มาดูข้อสรุปกันบ้างนะครับ จากข้อมูลข้างต้นทางด้านเครื่องยนต์จะเห็นได้ว่า Toyota Camry นั้นจะมีตัวเลือกทางด้านเครื่องยนต์มาให้ถึง 3 แบบเลยทีเดียวครับ ในขณะที่ Honda Accord นั้นจะมีให้เลือกเพียง 2 รุ่น ซึ่งรุ่นท็อปที่เป็นไฮบริดของ Toyota นั้นจะให้พละกำลังสูงสุดถึง 211 แรงม้า ในขณะที่ Honda Accord รุ่นท็อปสุดที่เป็นไฮบริดจะให้พละกำลังสูงสุดถึง 215 แรงม้า ซึ่งถือว่ารถทั้งสองคันนี้มีความแรงทางด้านเครื่องยนต์ที่สูสีกันมาก จึงคาดว่าสมรรถนะการขับขี่โดยรวม น่าจะทำได้ดีไม่แพ้กันครับ แต่หากมาพิจารณาเครื่องยนต์ทั้งสองคันนี้ในรุ่นเริ่มต้นที่เป็นรุ่นเบนซินปกติ จะสังเกตเห็นได้ว่า Honda Accord นั้นจะให้พละกำลังแรงม้าที่มากกว่า Toyota Camry อยู่ 23 แรงม้า จึงคาดว่าสมรรถนะการขับขี่โดยรวมน่าจะดีกว่าอยู่เล็กน้อยครับ และเมื่อมาดูที่มิติตัวรถนั้นจะเห็นได้ว่า Honda Accord นั้นจะมีขนาดใหญ่กว่า Toyota Camry อยู่ทุกมิติครับ ไม่ว่าจะยาวกว่า 9 มิลลิเมตร กว้างกว่า 22 มิลลิเมตร สูงกว่า 5 มิลลิเมตร แต่เนื่องจากมีความแตกต่างเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จึงคาดว่ารถทั้งสองคันนี้น่าจะนั่งสบายไม่แพ้กันเลยครับ อีกทั้ง Toyota Camry และ Honda Accord นั้นมีความสูงใต้ท้องรถที่ต่างกันไม่ถึงเซน จึงคาดว่าน่าจะยึดเกาะถนนได้ดี หรือวิ่งเส้นทางออฟโรดได้พอๆกันครับ เมื่อมาพิจารณาที่อุปกรณ์เด่นๆภายในจะสังเกตเห็นได้ว่า Toyota Camry และ Honda Accord มีออปชันที่ให้มาคล้ายกันหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดแสดงผลที่มีขนาด 7 นิ้ว และมี Head Up Display ที่เหมือนกัน สามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้เหมือนกัน สามารถชาร์จโทรศัพท์ไร้สายได้เหมือนกัน ระบบแอร์สามารถปรับอิสระซ้ายขวาได้ หรือแม้แต่มีม่านบังแดดสำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่เหมือนกัน แต่โดยรวมแล้ว Toyota Camry นั้นจะมีลูกเล่นทางด้านออปชันที่มากกว่า Honda Accord ครับ เช่น เบาะนั่งนั้นจะสามารถปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า หัวพนักพิงสามารถปรับระดับได้ รวมถึงยังมีพัดลมใต้เบาะเพื่อลดความอับชื้น ส่วนระบบปรับอากาศนั้นจะสามารถแยกอิสระได้ถึง 3 ตำแหน่ง โดยมีระบบกรองอากาศติดตั้งมาให้เพื่อสุขอนามัย อีกทั้งยังมีม่านบังแดดไฟฟ้าที่กระจกหลังติดตั้งมาให้ รวมถึงมีแผงควบคุมหน้าจอสัมผัสแบบดิจิตอลสำหรับผู้โดยสารตอนหลังครับ ในขณะที่ Honda Accord นั้นจะมีจุดเด่นๆตรงที่กุญแจรีโมทสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์และเปิดเครื่องปรับอากาศก่อนเข้ารถ ซึ่งจะช่วยเกิดความสะดวกสบายก่อนที่จะเข้ารถ อีกทั้งพนักพิงของเบาะนั่งของผู้โดยสารตอนหน้า จะมีปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าอยู่ด้านข้าง เพื่อเพิ่มพื้นที่โดยสารตอนหลังครับ เมื่อมาพิจารณาที่ระบบเครื่องเสียงนั้นจะเห็นได้ว่ารถทั้งสองคันนี้มีข้อดีกันคนละแบบครับ ถึงแม้ว่าหน้าจอสัมผัสจะมีขนาดที่เท่ากัน และรองรับระบบนำทางเหมือนๆกัน ใน Toyota Camry นั้นจะยังสามารถรองรับแผ่น DVD ได้ อีกทั้งยังมีลำโพงซึ่งเป็นของ JBL ซึ่งจะทำให้คุณภาพเสียงนั้นดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยครับ ในขณะที่ Honda Accord นั้นจะมีจุดเด่นๆตรงที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ซึ่งจะให้ความสะดวกสบายเป็นอย่างมากในการเข้าถึงแอปในโทรศัพท์มือถืออย่างเช่น Google Maps หรือต้องการฟังเพลงในโทรศัพท์เป็นต้นครับ อีกทั้งยังมีลำโพงมาให้ถึง 10 ตำแหน่ง รวมถึงยังมีระบบควบคุมเสียงรบกวนเข้าห้องโดยสาร ซึ่งจะสามารถสร้างความเพลิดเพลินตลอดการเดินทางได้เป็นอย่างดีเลยครับ เมื่อมาดูที่ระบบความปลอดภัยจะเห็นได้ว่าทั้ง Toyota Camry และ Honda Accord นั้นจะมีความคล้ายคลึงกันหลายส่วนครับ เช่น Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง สัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหัน หรือระบบช่วยในการขับขี่ต่างๆ เพียงแต่ Honda Accord นั้นจะมีจุดเด่นๆตรงที่มีกล้องมองรอบคัน 360 องศา และระบบแสดงภาพขณะเปลี่ยนเลน เพื่อช่วยให้การขับขี่นั้นมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ อีกทั้งยังมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะ พร้อมระบบช่วยเบรก และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ระบบต่างๆใน Honda Sensing ซึ่งจะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้เป็นอย่างมากเลยครับ ในขณะที่จุดเด่นๆของ Toyota Camry นั้นก็คือ จะมีถุงลมนิรภัยเพิ่มขึ้นมาที่ด้านข้างเบาะหลัง ซึ่งถือว่าสร้างความปลอดภัยขณะเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้โดยสารด้านหลังได้เป็นอย่างมากเลยครับ สุดท้ายเมื่อมาพิจารณาทางด้านราคาจะเห็นได้ว่า Toyota Camry นั้นจะมีราคารุ่นย่อยให้เลือกมากกว่า Honda Accord อยู่หนึ่งรุ่นย่อยครับ จึงน่าจะสามารถสร้างความหลากหลายให้กับผู้บริโภคในการเอื้อมถึงสินค้าที่มากกว่า อย่างไรก็ตาม เมื่อมาพิจารณาที่รุ่นเริ่มต้นของทั้งคู่นั้น จะเห็นได้ว่า Honda Accord จะมีราคาสูงกว่าอยู่เพียง 20,000 บาทเท่านั้น แต่ได้พละกำลังเครื่องสูงถึง 190 แรงม้า ซึ่งถือว่าให้ความคุ้มค่าสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการรถยนต์ที่มีสมรรถนะสูงไว้ใช้งานครับ โดยรวมแล้ว รถทั้งสองคันนี้เป็นรถที่มีสมรรถนะที่สูงและน่าใช้งานมากๆเลยนะครับ ซึ่งหากท่านผู้ชมที่ต้องการรถที่มีออปชั่นภายนอกที่ครบครัน ออปชั่นภายในระดับพรีเมียมไม่เป็นสองรองใคร Toyota Camry นั้นก็น่าจะต้องเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆของท่านเลยครับ ส่วนหากท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการรถที่นั่งสบาย ออปชั่นครบครันทางด้านเครื่องเสียง และมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่จัดเต็ม Honda Accord ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ท่านผู้ชมไม่ควรมองข้ามครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อ All New Toyota Camry หรือ All New Honda Accord นั้น ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุข และสนุกกับการขับขี่ หรือนั่งโดยสารในรถ2คันนี้มากๆเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม และช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ยังไงขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ห่างไกล และปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 กันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ